แซนด์วิชนะคะ ชิ้นละ5 บาทค่ะ พี่คะ พี่ทำเงินหล่นค่ะ
อ๋อ ขอบคุณน้องมากๆเลยนะครับ อ่ะ พี่ให้ ตอบแทนที่น้องช่วยเก็บเงินให้พี่
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ
อืม เดี๋ยวพี่ช่วยซื้อขนมน้องละกัน เอามาให้พี่50 ชิ้นนะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณพี่มากนะคะ พี่คะ พอดีว่าขนมปังหนูไม่พอ หนูต้องกลับไปเอาที่บ้าน เดี๋ยวพี่รออยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งได้ไหมคะ
แล้วบ้านน้องอยู่ไกลไหมครับ
ไม่ไกลค่ะ อยู่หน้าปากซอยนี่เอง
อืม แล้วน้องมายังไงล่ะ
เดินมาค่ะ
ถ้าอย่างนั้น ขึ้นรถไปกับพี่ไหมครับ เดี๋ยวพี่ไปส่ง จะได้ไม่ต้องรอนาน ไม่เป็นไร ไป ไปกันเถอะ
ขอบคุณนะคะ พี่คะ พี่รออยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ
อ้าวอ้อมกลับมาแล้วเหรอ
อืม ฉันซื้อหมูปิ้งของโปรดพี่มาให้ด้วยแหละ วันเนี้ยขายขนมปังหมดไว
แล้วอ้อมกินอะไรหรือยังอ่ะ
กินแล้วค่ะ
นี่อ้อมแกโกหกพี่อีกแล้วใช่ไหม
ฉันจะโกหกพี่ทำไมล่ะ พี่รีบกินข้าวนะ เดี๋ยวฉันจะเอาขนมปังไปให้ลูกค้าก่อนแป๊บนึง
อ้อมพี่ขอโทษนะเป็นเพราะพี่เองแหละที่ป่วยแกถึงได้หยุดเรียนเพื่อหาเงินมารักษาพี่ พี่นี่เป็นภาระของแกจริงๆ
ทำไมพี่ถึงพูดแบบนั้นล่ะ ก็ตั้งแต่พ่อกับแม่จากเราไป ก็มีแต่พี่ที่เลี้ยงดูฉัน ทำงานส่งฉันเรียน ให้ฉันได้อยู่ดีกินดีเหมือนคนอื่นเขา พี่ไม่เคยให้ฉันลำบากเลยนะ แล้วฉันจะทิ้งให้พี่ลำบากได้ยังไงล่ะ พี่กินข้าวรอนะ เดี๋ยวฉันกลับมา นี่ค่ะแซนด์วิช
พี่ได้ยินหมดแล้วนะ เรื่องพี่ชายของน้องอ่ะ นี่เป็นของใช้เล็กๆน้อยๆที่พี่เอามาให้ รับไปนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
คนดีๆแบบน้องอ่ะ พี่เชื่อว่าสักวันหนึ่งต้องได้ดีแน่นอน ขอให้พี่ชายของน้องหายป่วยเร็วๆนะครับ พี่เป็นกำลังใจให้นะ งั้น พี่ขอตัวก่อนนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ความดีของน้อง และความรักที่มีต่อพี่ชาย พี่รู้สึกชื่นชมมากเลยนะ เงินที่พี่ให้ ถึงมันจะไม่ได้มากนัก แต่พี่หวังว่ามันจะช่วยน้องกับพี่ชายได้ พี่เป็นกำลังใจให้นะ สู้ๆนะครับ